สำนักถังเลิศภพจบแดน ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เรื่องราวการเสียสละของหลงอ้าวเทียน และการหยั่งรู้ความลับแกนวิญญาณ ฮั่วอวี่เฮ่าซึ่งเคยบาดเจ็บสาหัสใกล้จะเสียชีวิตจากการที่พลังของจักรพรรดิตี้เทียนสิงร่าง และต่อสู้กับเย่ชีชุย สุดยอดพรหมยุทธ์เทพแห่งความตาย โชคดีที่มีพลังชีวิตมหาศาลทำการซ่อมแซมร่างกายอย่างแข็งขัน ไม่นานเขาก็ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ฮั่วอวี่เฮ่าระลึกถึงการรวมร่างกับตี้เทียน และได้ค้นพบความลับของพลังวิญญาณของตี้เทียน ที่ว่าพลังงานนั้นเชื่อมโยงกันด้วยชุดของหลุมดำ ซึ่งแต่ละหลุมบรรจุพลังมิติอันน่าสะพรึงกลัว เขาเริ่มทดลองโดยการบีบอัดและหมุนพลังวิญญาณ พลังสวรรค์ในฝ่ามือ เพื่อจำลองหลุมดำของตี้เทียน เขาพบว่าโครงสร้างรูปกลวยขนาดเล็กนี้ สามารถดูดซับพลังวิญญาณ และพลังธาตุของฟ้าดินได้เอง พลังงานที่สะสมทำให้กลวยไม่เสถียรและระเบิดอย่างรุนแรง แม้จะใช้พลังวิญญาณไปไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แรงทำลายล้างเทียบเท่ากับการโจมตีเต็มกำลังของเขาทำให้เขาตระหนักว่านี่คือต้นกำเนิดแห่งพลังอำนาจของยอดคนอย่างจักรพรรดิตี้เทียน แต่เขายังไม่สามารถควบคุมมันได้ จึงตัดสินใจเลื่อนการทดลองและปรึกษาผู้อาวุโสเฉินเหลา เมื่อฮั่วอวี่เฮ่ากลับถึงสถาบันสื่อไหลเค่อ เขาได้ทราบข่าวที่น่าตกใจจากผู้อาวุโสเฉินเหลา ระหว่างที่จักรวรรดิสุริยันจันทราโจมตีจักรวรรดิเทียนหุน สำนักกายา ซึ่งเป็นสำนักผู้พิทักษ์ของจักรวรรดิถูกกวาดล้างเกือบสิ้น ตู๋ปู้ซือถูกรุมโจมตี โดยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงจงลี่วูผู้นำสำนัก ตู๋ปู้ซือต่อสู้อย่างสิ้นหวัง จนบาดเจ็บสาหัสและถึงขั้นเสียหายต่อแกนพลัง ส่วนหลงอ้าวเทียน อัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักกายา เสียชีวิตในสนามรบ เขาถูกโจมตีด้วยอุปกรณ์นำทางวิญญาณระดับที่เก้าจากจักรวรรดิสุริยันจันทรา ขณะที่เขาพยายามช่วยเว่ยหน้าคู่มั่นของเขา และเหล่าราชทินานามพรหมยุทธ์ของสำนักกายาจำนวนมาก ก็เสียชีวิตในการรบครั้งนี้ ทำให้เกิดความรู้สึกถึงวิกฤตการณ์ที่รุนแรง จากอำนาจของอุปกรณ์นำทางวิญญาณ และปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่ช่วยเหลือจักรวรรดิสุริยันจันทรา ฮั่วอวี่เฮ่าได้มาปรึกษาผู้อาวุโสเฉินเหลาเกี่ยวกับพลังของจักรพรรดิตี้เทียน และรูปแบบกลวยเล็กๆที่เขาสร้างขึ้น ผู้อาวุโสเฉินเหลาตกตะลึง และเปิดเผยว่าสิ่งที่ฮั่วอวี่เฮ่าจำลองขึ้นนั้น คือความลับของแกนวิญญาณ เมื่อปรมาจารย์วิญญาณบรรลุระดับราชทินานามพรหมยุทธ์พลังวิญญาณจะถูกบีบอัดจากสถานะของเหลวเป็นสถานะของแข็งก่อตัวเป็นแกนวิญญาณ ซึ่งสามารถดูดซับพลังธาตุของฟ้าดินได้เอง ภายใต้การคุ้มครองของผู้อาวุโสเฉินเหลา ฮั่วอวี่เฮ่าลองควบแน่นแกนวิญญาณ ณ ที่นั้นเขาสร้างกระแสน้ำวนดูดซับพลังธาตุอย่างบ้าคลั่ง แม้กระทั่งต้นไม้ทองคำในศาลาเทพสมุทรก็ถูกดึงดูด ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกใจ และคิดว่ามีใครบางคนทะลวงเข้าสู่ระดับสุดยอดพรหมยุทธ์ในระดับสูงสุด ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ